วันนี้นะคะเด็กๆวิทยาศาสตร์ของเราเนาะที่เราจะได้เรียนรู้กันนะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องสิ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะซึ่งในคราวที่แล้วนะคะที่เด็กๆได้เรียนไปเด็กๆเรียนเรื่องสิ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของสัตว์ใช่ไหม คราวที่แล้วเราเรียนไปเนาะเราเรียนรู้กัน
ใช่ครับ
สัตว์ต้องการ สิ่งอะไรบ้างปัจจัยอะไรบ้างที่สำคัญจำเป็นนะคะในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันว่าถ้าเป็นมนุษย์ล่ะมนุษย์ก็ต้องการอะไรบ้างที่ช่วยในการเจริญเติบโตที่เป็นปัจจัยสำคัญซึ่งขาดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะ คะ เด็กๆคงเห็นแล้วนะคะว่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ เด็กๆคงเห็นแล้วนะคะว่า เนี่ย ครอบครัวของเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมในครอบครัวเราเนี่ยมีทั้งเรามีพ่อแม่เรามีปู่ย่าตายายเราใช่ไหมมีพี่มีน้องถูกไหมคะในครอบครัวเราเนี่ยมีคนหลายวัยนะคะนักเรียนคิดว่ามนุษย์ต้องการปัจจัยใดบ้างเพื่อการเจริญเติบโตเด็กๆคิดว่าเราต้องการปัจจัยอะไรคะทั้ง
อาหารครับนะอาหาร
เล็ก
อาหารน้ำอากาศอากาศ
น้ำ น้ำอากาศ
เด็กๆคิดว่ามนุษย์ก็ต้องการอาหารปวดได้ยินตอบมาแล้วได้ยินต้องการอาหารต้องการน้ำแล้วก็ต้องการอากาศใช่ไหมคิดว่าเหมือนกับที่สัตว์ต้องการเลยใช่ไหมคะถ้าไม่มีอาหารไม่มีน้ำไม่มีอากาศ
ใช่ ใช่
แล้วชีวิตจะอยู่ได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าที่ตอบมาถูกหรือเปล่านะ
ได้
อันนี้เป็นปัจจัยหลักเนาะปัจจัยหลักที่เราขาดไม่ได้นะคะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป อาจจะทำให้ เราไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปเลยนะ คราวนี้เด็กๆตอบมา3อย่างเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช่หรือเปล่านะคะ มาแล้ว ถูกเปล่าเมื่อกี้ตอบมาเปล่าอาหาร
ต่อ
ตอบครับ
ถูกครับถูก
ครับ ต่อมาครับ
มีอาหารนะคะต่อไป เมื่อกี้ก็ตอบนะ
น
น้ำ
้
ได้ยินเนาะตอบ
น้ำถูก
แล้วที่เหลือก็อากาศ
ไปก็จะเป็นเรื่อง
อากาศ
อากาศถูกต้องค่ะ
ำค่ะ
เด็กๆเราต้องการอาหารต้องการน้ำแล้วก็ต้องการ อากาศนะคะที่
สิ่งใด
ช่วยให้ ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ได้แล้วก็ทำให้เราเจริญเติบโตถูกไหมคราวนี้เด็กๆรู้
ใช่
แต่ละอย่างมีความสำคัญกับเรายังไงรู้ไหม รู้ไหมคะ ดูภาพนี้ คนนี้เป็นยังไงเนี่ย
อยากกินอาหาร
อยากกินใช่ไหมหิวใช่ไหมอยากกินอาหารคำถามค่ะก็ถามว่าถ้ามนุษย์ไม่ได้รับประทานอาหารเป็นเวลาหลายวันจะตายหรือไม่
ตาย
ตายครับ
ตายค่ะ
ไม่ได้กินอาหารเลยเป็น
ตาย
ตายครับ
เวลาหลายวันเลยวันหลายวัน
ตาย
อาจ
เดียวเลยครับ
ไม่ค่ะพี่
จะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ใช่ไหมคะนั่นแสดงว่าอาหารเนี่ยทำไมมีความสำคัญกับเราใช่ไหม อาหารมีความสำคัญกับเราเนาะคราวนี้เรามาดูดีกว่าว่าอาหารนะคะมีความสำคัญกับเรายังไงบ้างนะ นี่ นะคะเขาบอกว่าอ้าวขออาสาสมัครอ่านหนึ่งคนบอกชื่อ อ่านข้อความนี้
อาหารเป็นสิ่งที่ช่วย
นัชยาค่ะ
อ้าวณัชยามาเลยณัชยาขอก่อนคนแรกณัชยาอ่านเลยจ้าเริ่ม
อาหารเป็นสิ่งที่ช่วยให้สิ่งมีชีวิตต่างๆดำรงชีวิตและเจริญ
ใหญ่แล้ว อาหารเป็นสิ่งที่ช่วยให้สิ่งมีชีวิตต่างๆมีดำรงชีวิตและจำนวน
อยู่ได้ อาหารแต่ละชนิดมีส่วนประกอบและประโยชน์ต่างกัน แบ่งเป็น5หมู่ดังต่อไปนี้
เขาบอกว่าอาหารเป็นสิ่งที่ช่วยให้สิ่งมีชีวิตต่างๆดำรงชีวิตและเจริญเติบโตอยู่ได้อาหารแต่ละชนิดมีส่วนประกอบและประโยชน์ต่างกันแบ่งออกเป็น5หมู่ดังนี้ มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะอาหารมี5หมู่มีอะไรบ้างนะความรู้ในวันนี้นะคะเอาไปเขียนในหลักฐานการเรียนรู้ได้ด้วย นะคะอ้าวนะคะมาดูเลยอาหาร5หมู่เด็กๆหมู่แรกนะคะก็คือเป็นพวกนมไข่ เนื้อสัตว์
โปรตีน
นะคะพวกนี้เราจะเรียกว่าอะไรคะลูก
โปรตีน
โปรตีนจริงๆแล้วทำไมเราถึงเรียกว่าโปรตีนรู้ไหม ทำไมเราเรียกหมู่นี้ว่าโปรตีน
ครับไม่เพราะว่ามันมีโปรตีน
อะไรเอ่ย เพราะว่ามีโปรตีนก็คืออาหารพวกนมไข่เนื้อสัตว์เนี่ยค่ะเขาให้สารอาหารประเภทโปรตีน ให้สารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ ก็คือจะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเด็กๆจริงๆแล้วว่าอย่างเช่นนมเนี่ยไม่ได้มีแต่โปรตีนอย่างเดียวนะคะนมเนี่ยมีทั้งวิตามินมีแร่ธาตุด้วย มีไขมันด้วยนะ แต่ว่าทำไมถึงเป็นโปรตีนล่ะ นั่นเป็นเพราะว่า สารอาหารส่วนใหญ่ที่อยู่ในนมก็คือโปรตีนนะคะคือจะบอกว่าอาหารบางหนึ่งอย่างเนี่ยไม่ได้ให้สารอาหารแค่ชนิดเดียว เด็กๆอย่าไปจำแค่ว่า เป็นนมเป็นโปรตีนอย่างเดียวไม่ใช่นมก็มีวิตามินเกลือแร่มี ไขมันมีอะไรเยอะแยะนะคะเพียงแต่ว่าวิตามินเกลือแร่ไขมันหรืออื่นๆเนี่ย มันน้อยกว่าโปรตีนเขาก็เลยจัดนมให้อยู่ในสารอาหารประเภทโปรตีน อย่างเงี้ยเนาะเหมือนเนื้อสัตว์เหมือนกันเนื้อหมูอย่างเงี้ยเด็กๆก็จะเห็นว่าเนื้อหมูอ่ะก็มีส่วนที่เป็นเนื้อแล้วก็ส่วนที่เป็นมันหมูใช่ไหมคะใช่ป่ะ อย่างเงี้ยมันก็มีทั้งโปรตีนมีทั้งไขมันแหละแต่ว่าพอเขาแยกมาเนี่ยเขาก็จะแยกเนื้อหมูอ่ะเป็นโปรตีนเพราะว่ามีโปรตีนเยอะที่สุดในเนื้อหมูนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่างนี้ก็เหมือนกัน เนาะ แล้วหมู่ที่สองควรจะเป็นอะไรมาดูเลยนะคะหมู่ที่สองก็จะเป็นอะไรเอ่ย หมู่ที่สองก็จะเป็นพวกข้าว
ข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาล
แป้งเผือก
น้ำตาล
แป้งเผือกมัน
สารอาหารพวกนี้คือสารอาหารประเภทอะไรคะลูก
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรตนะคะก็คืออาหารหมู่ที่สองเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตก็คือ ข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ข้าวไม่ได้มีแค่คาร์โบไฮเดรตข้าวก็มีวิตามินแต่ว่าวิตามินมีน้อยก็เลย มีคาร์โบไฮเดรตเยอะกว่าก็เลยจัดข้าวให้อยู่ในหมู่คาร์โบไฮเดรตอะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะ หมู่ที่สามนะคะก็จะเป็นพืชผักต่างๆนะคะพืชผักต่างๆเด็กๆคะ พวกพืชผักต่างๆเนี่ยเราจะให้เป็นสารอาหารประเภทวิตามินกับเกลือแร่โกก็เคยได้บอกไปแล้วบ้างเนอะว่าจริงๆแล้วอ่ะผักผลไม้เนี่ยให้สารอาหารกลุ่มวิตามินกับเกลือแร่ ที่ใกล้เคียงกันนะคะเพราะฉะนั้นหมู่ที่3กับหมู่ที่4เนี่ยหมู่ที่3เป็นผักต่างๆหมู่ที่4เป็นผลไม้ต่างๆเนี่ยก็จึงให้สารอาหารประเภทวิตามินแล้วก็เกลือแร่นะคะเราไม่ได้แบ่งว่าผักเป็นเกลือแร่ผลไม้เป็นวิตามินไม่ใช่ผักที่มีวิตามินก็มีนะคะอย่างเช่นแครอทเนี้ยแครอทเนี้ยให้วิตามินอะไรใครรู้ แครอท
วิน
แครอท
เอ
วิตามินอะไรรู้ไหม มีใครตอบมาแววเมื่อกี้
วิตามินเอ
ถูกต้อง
เกลือแร่เกลือแร่
ค่ะวิตามิน A วิตามิน
เกลือแร่และวิตามิน
A ไม่ค่ะคือแครอทเนี่ยให้วิตามิน A เลยนะคะบำรุงสายตานะคะเหมือนผักบุ้งก็บอกว่าใครอยากตาสวยตาหวานที่กินผักบุ้งอย่างเงี้ยก็คือให้วิตามิน A เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งพืชผักและผลไม้เนี่ยก็จะเป็น สิ่งที่ให้สารอาหารประเภทวิตามินแล้วก็เกลือแร่นะคะเราจะไม่แบ่งไปว่าผักเป็นเกลือแร่หรือผลไม้เป็นวิตามินเนาะเราจะไม่แบ่งแบบนั้นแล้วนะต่อไปหมู่สุดท้ายนะคะก็คือหมู่ที่5นะคะก็เป็นไขมันนะคะไขมันจากพืชแล้วก็จากสัตว์นะ พวกนี้นะคะก็ มีทั้งอะไร เนยน้ำมันใช่ไหมน้ำมันจากพืชน้ำมันจากสัตว์น้ำมันจากพืชก็พวกอะไรคะ ที่คุณแม่เราใช้ทำกับข้าวเลยน้ำมันอะไรบ้าง
น้ำมันปาล์ม
น้ำมันปาล์มมีน้ำมันอะไรอีกไหม
น้ำมันถั่วเหลือง
น้ำมัน น้ำมัน
น้ำมันถั่ว
เหลืองใช่น้ำมันดอกทานตะวันเคยได้ยินไหม
น้ำมันหอย
ใช่ หนู
น้ำมันดอกทานตะวัน
หนูว่าหนูเคยเห็น
มันมะกอก
แล้วก็น้ำมัน
สัญลักษณ์
น้ำมันมะกอกน้ำมันข้าวโพดเห็นไหมเยอะแยะเลยไขมันจากสัตว์ก็น้ำมันอะไรคะ ไขมันจากสัตว์ก็คือน้ำมันอะไรรู้ไหม
น้ำมันหมูเหรอ
น้ำมันหมู
น้ำมันหมูบางทีก็เป็นน้ำมันไก่นะคะก็คือเอาไขมันไก่มาทำเป็นน้ำมันแต่ไขมันไก่มันมีน้อยไงมันก็จะได้น้ำมันในปริมาณน้อยแต่ไขมันหมูมีเยอะเขาก็เอา ไขมันหมูตัดออกมาเฉพาะไขมันเนี่ยมาเจียวในกระทะก็จะได้น้ำมันออกมานะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ คราวนี้ก็จะเป็นอาหารห้าหมู่นะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราจะกินอาหารเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องกินอาหารให้ครบ3มื้อใน1วัน บางคนบอกไม่เอาอ่ะกินแค่2มื้อพอไม่พอนะคะเพราะว่าร่างกายเราอ่ะ ต้องการ พลังงานนะคะที่จะใช้ในการทำกิจกรรมเพราะนั้นเราต้องกินอาหารทั้งเช้ากลางวันแล้วก็เย็นให้ครบเนาะคราวนี้ที่เด็ก ตอบโผได้ไหมว่าอาหารมื้อไหนสำคัญที่สุด
มื้อเช้าครับ
โอ้ทำไมเป็นมื้อเช้าอะคะ
เช้า เพราะว่าจะทำให้สมองเล่น
เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะอาหารมื้อเช้าสำคัญที่สุดเพราะว่า ตอนที่เรานอนน่ะร่างกายเราจะไม่ได้รับสารอาหารเพราะเราหลับถูกไหมแต่พอเราตื่นมาเราก็ต้องตั้งการสารอาหารค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตื่นมาเราก็พร้อมที่จะทำกิจกรรมต่างๆมาเรียนหรือมาทำงานหรือมาทำกิจกรรมอื่นๆใดๆก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นกินอาหารเช้าให้ครบให้เต็มที่เนาะก็จะมีแรงนะคะมีพละกำลังในการทำงานเนาะ คราวนี้ลองมาดูเมนูน่าสนใจตอนเช้า มีอะไรที่น่ากินได้บ้างนะคะนี่ตัวอย่างโจ๊กอย่างนี้นะ
อย่าบอกนะว่าต้องมีไข่เจียวด้วย
ไข่ ใช่อะไรอีก เลือดหมูใบตำลึงเนาะนี่ บางคนก็กินไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะคอนเฟกใส่กับนมใช่ไหมเด็กบางคนก็กินแบบนี้ใช่ไหมคะนะคะต่อไปนะคะแซนด์วิชไก่นะคะ
เฟกอะ
กินเหมือนกัน
แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะ ต่อไปนะ ข้าวไข่เจียวใส่ผักราดข้าวนะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น
โอ้อะไร
แทบไม่เห็นข้าวเลยอ่ะ
สลัดผักผสมเนื้อไก่
แทบไม่เห็นข้าวเลยอ่ะ
พอดีเมื่อกี้
ก็คงเป็นไอ้
ข้าวขาวๆอยู่ตรงนี้ข้างล่างไงไข่เจียวโปะข้าว
ก็คงขาวๆมันอะ
ขาวมาก
อยู่ค่ะ
เอ
ขาว
อหนูกินว่าข้าวไข่เจียวแต่ของหนูจะไม่ใส่ผัก
ไข่เจียวบังข้าวเม็ดเลยนะคะ นึงนะ นี่นะคะอันนี้ก็คือแล้วที่เด็กคิดว่าเราต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่ไหม ต้องกินไหม เราเรียนอาหารไปแล้วว่าต้องมี5หมู่เราต้องกินอาหารให้ครบไหมคะ
ต้องกินให้ครบห้าหมู่
กินให้ครบ
อ่ะโอเค ไปต่อ คราวนี้เด็กๆเราต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่เนอะเพื่อที่ให้ร่างกายเราทำไมคะไม่ขาดสารอาหารนะ เอาต่อไปค่ะเด็กๆนี่เลยนะ คราวนี้คำถามต่อไป
น้ำชัดๆเลย
เนี่ยแหละเขาบอกว่าทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำตอบสิทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำใครอยากตอบ
เอาไว้ย่อยอาหารครับ
เอาไว้ย่อยอาหาร
ทำให้ร่างกายเราทำงานอย่างปกติ
จะ
นั่นน่ะสิ
ไว้
ทำให้ร่างกายทำงานปกติเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของร่างกายขาดได้ไหมคะ
ทำให้ร่างกายสดชื่น
ไม่ได้
ขาดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะขาดไม่ได้เพราะว่าน้ำเนี่ยส่วนเป็นส่วนประกอบสำคัญในร่างกายนะคะทำให้ เซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยทำงานได้เป็นปกติเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเขาบอกว่า1วันเราต้องดื่มน้ำกี่แก้ว
6 ถึง 8
6 ถึง8 แก้ว
ถึง8 แก้วค่ะ
ต่อหนึ่ง
แก้ว
เม็ด
กินมากกว่า8แก้วได้ไหม
ได้
ได้แล้วกินน้อยกว่า6แก้วดีไหม
ได้ค่ะ
ไม่ดี
ไม่
ไม่ดีนะคะไม่ดีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำมีประโยชน์อะไรกับร่างกายเราบ้างนะ อันแรกเลยก็คือบอกช่วยให้ร่างกายสดชื่นนะคะ อันที่สองคือควบคุมอุณหภูมิของร่างกายนะคะ 3ช่วยในการขับถ่ายของเสีย แล้วก็4ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต นี่นะคะเห็นไหมน้ำมีประโยชน์กับร่างกายเรามากเลยนะคะ คราวนี้เขาถามว่าแล้วเราจะดื่มน้ำยังไงดีคะเพื่อให้ดีต่อสุขภาพร่างกายเรา เราจะดื่มน้ำอย่างไรดีเด็กๆรู้ไหม ดื่มน้ำอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพอ้าวอันแรกเลยเขาบอกว่า อะไรคะลองอ่านสิ
น้ำดื่มน้ำสะอาด
ดื่มน้ำสะอาดและอุณหภูมิปกติ
ไม่มีอุณหภู มิ
ดื่มน้ำสะอาดและมีอุณหภูมิปกติอันที่สองให้ทำอะไรคะ
ค่อยๆจิบน้ำ
ค่อยๆจิบน้ำอย่า
อย่า
อย่า
ดื่ม
ดื่ม
ดื่มทีละ
ทีละมากๆ
ใช่ค่อยๆจิบน้ำนะคะข้อ3ค่ะ
หลังตื่นนอน
หลังตื่นนอนดื่มน้ำหนึ่ง
ดื่มน้
น้ำหนึ่งแก้ว
แก้ว
หลังตื่นนอนให้ดื่มน้ำ1แก้วข้อต่อไป
ำหลังอาบน้
อาบน้ำ
อาบน้ำ
หนึ่งแก้ว
ำดื่ม
หลังอาบน้ำดื่มน้ำอีก 1 แก้วต่อไปค่ะ
ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว
ก่อน
ก่อนทานอาหาร 30 นาทีดื่มน้ำหนึ่งแก้ว
ก่อนทานอาหาร 3 นาทีหนึ่งน้ำหนึ่งแก้ว
ให้ ดื่มน้ำ1แก้วก่อนทานอาหารต่อไป
หนึ่งแก้ว
หลังทานอาหารดื่มน้ำหนึ่งแก้ว
ทานอาหาร น้ำหนึ่งแก้ว
ใช่จริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่าในระหว่างกินข้าวอ่ะไม่ควรดื่มน้ำแต่เราก็ดื่มตลอดใช่ไหมจริงๆให้ดื่มก่อนทานอาหารแล้วก็ดื่มหลังทานอาหารนะคะแล้วก็อะไรอีกคะ
ก่อนเข้านอน
ก่อนนอน
นอน
ดื่ม
นะ
ดื่ม
ก่อนนอนก็ดื่มน้ำหนึ่งแก้วเห็นไหมคะอันนี้ก็คือเป็นการ
น้ำหนึ่งแก้ว
น้ำหนึ่งแก้ว
ดื่มน้ำที่ทำให้ดีต่อสุขภาพเนาะแล้วน้ำนี่น้ำอะไรคะน้ำ
น้ำสะอาด
น้ำสะอาด
น้ำเปล่านี่แหละนะคะน้ำสะอาดน้ำเปล่าที่ดื่มได้เนี่ยเนาะ ปัจจัยไป2ข้อแล้วคืออาหารกับน้ำข้อที่3ควรเป็นอะไรคะ
อากาศ
ปัจจัยที่สำคัญใช่เป็นอากาศนะ
กัน
อากาศ
คำถามมาอีกแล้วหากมนุษย์ไม่ได้รับอากาศในการหายใจเป็นเวลานานๆจะตายหรือไม่
ใช่
ตายตาย
นะเด็กๆคิดว่า
ตาย
ไม่ได้รับอากาศนานแค่ไหน
ตายแน่นอน 100%
นานแค่ไหน
3 นาที 3 ถึง 4 นาทีครับ
3-4 นาที
ประมา ณนั้นนะคะประมาณ 4-5 นาทีเนาะถ้าเกิดไม่ได้รับอากาศช่วงนี้ก็ร่างกายก็จะ ไม่หายใจนะคะอ้าวมาดูเลยอากาศนะคะเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะ ถ่ายเทได้ตลอดเวลานี่ ต้องการที่อยู่ใช่เปล่า
ใช่
อากาศต้องการที่อยู่เนาะเราเรียนไปแล้วเรื่องอากาศนะคะไม่มีสีถูกไหมคะอากาศ
ไม่มีกลิ่น
ไม่เห็นไม่มีรสชิมรสอากาศได้ไหม
แล้วก็
ไม่ได้นะคะ
ไม่ แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นถูกต้อง แต่ที่เราบอกว่าเราได้กลิ่นนู่นนี่นั่นน่ะนั่นคือมันเป็นกลิ่นเจือปนมาใช่ไหม
ใช่ ลมมันพัดนะ
นะคะเป็นกลิ่นเจือปนมานะคะอ้าวต่อไป อากาศนะคะก็ประกอบไปด้วยแก๊สต่างๆนี้เราเรียนไปแล้วนะเป็นการทบทวนเนาะอันมากสุดก็คือแก๊สอะไรคะ
ไนโตรเจน
ไนโตรเจน
แก๊สไนโตรเจน
ต่อไป
แก๊สไนโตรเจน
ออกซิเจน
ไฮโดรเจน
แล้วก็ไนโตรเจนนี่กี่เปอร์เซ็นต์จำได้ไหมไนโตรเจนกี่เปอร์เซ็นต์
ออกซิเจน
78
78
78
เก่งจังเลยยังจำได้อยู่
8
78% นะคะต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย
เก้า แก๊สออกซิเจน
ออกซิเจน
แก๊สออกซิเจนนะคะ
ออกซิเจน
แล้วต่อไปอ่ะ ออกซิเจนกี่เปอร์เซ็นต์
แก๊ส อื่นๆรวม
อื่นๆรวมทั้งฝุ่นละออง
อื่นรวม
ถึง
และไอน้ำ
ทั้ง
แก๊ส
ละอองและ
ฝุ่น
อื่นๆรวม
ไอ
ละอองและไอน้ำ
ทั้งฝุ่นละอองแล้วก็ไอน้ำถูกต้องค่ะนะคะอันนี้มีอีก
น้ำ
1% เนาะเพราะนั้นรวมกันก็เป็น 100% นะคะต่อไปเรามาดูกันนี่ ความสำคัญของอากาศเด็กๆมีความสำคัญยังไงบ้างนะคะ มนุษย์ต้องการอากาศในการหายใจเพราะว่าออกซิเจนที่อยู่ในอากาศมีความสำคัญต่อระบบต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่า นี่เลยนะคะถ้าร่างกายได้รับอากาศไม่เพียงพออาจทำให้เกิดอาการต่างๆนะคะเช่นอะไรบ้างนะถ้าเราขาดอากาศหรือว่าอากาศไม่พอในร่างกายเราอาการแรกเลยก็คือจะรู้สึกอ่อนเพลียนะคะปวดกล้ามเนื้อนะ ต่อไป เป็นอะไรคะเนี่ย
มึนศีรษะ
มึนศีรษะ
มึนศีรษะต่อไปอะไรคะ
หายใจไม่สะดวก
หายใจไม่ออก
หายใจไม่สะดวกนะคะอันนี้คืออาการของคนที่ได้รับอากาศไม่พอนะต่อไปอะไรคะ
ระบบไหลเวียนโลหิตผิดปกติ
ใช่ก็จะเริ่มมีระบบไหลเวียนผิดปกตินะคะ
การไหล อา
อาจหมดสติ
หมด
หมด
แล้วก็
สติ
สติ
อาจ
ตาย
อาจทำ
ทำให้ถึง
ตาย
เห็นไหมอาจทำให้เสียชีวิตนะคะเด็กๆอันนี้ก็คือเป็น เรื่องของอากาศนะเรื่องของอากาศนะคะวันนี้ครูก็จะไปเร็วนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเฉลยไปงานนั้นอีก2ใบนะคะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะเขาบอกว่า
วันนี้
มนุษย์มีการเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะได้รับประทานอาหารดื่มน้ำสะอาดและมีอากาศหายใจในทุกๆวันนะคะ แต่ถ้ามนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลาหลายวันจะตายหรือไม่อันนี้คำถามที่ครูถามมาใช่ไหมคำตอบคืออะไรคะเด็กรู้ไหม
ตาย
อดข้าวได้เต็มที่ไม่เกินกี่วัน
ไม่เกิน3 วัน
ไม่เกิน3วัน มาดูซิ
ไม่ใช่ไม่เกินก็3 สัปดาห์หรอ
ใช่ มนุษย์นะคะมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ3สัปดาห์โดยไม่กินอาหารนะคะจากนั้นร่างกายจะซูบผอมอ่อนเพลียแล้วก็เสียชีวิต เนาะ กินอยู่ได้ประมาณ3สัปดาห์นะคะแต่ว่าจริงๆอ่ะทนไม่ได้หรอกวันเดียวก็หิวแล้ว ใช่ไหมไปกินข้าวมื้อหนึ่งสองมื้อหิวแล้วหิวแล้วอย่างนี้
ใช่ งงว่าเขาก็
นะ
ทนได้ยัง
หนูยังไม่หิว
คะ ทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำก็เพราะอะไรคะ เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบของ
เพราะน้ำเป็นส่วนสารประกอบของร่างกาย
ก็ของร่างกาย
ใช่ถูกต้องช่วยทำให้ร่างกายทำงานได้เป็น
ปกติ
ปกตินะคะ ต่อไป หากมนุษย์ขาดอากาศหายใจเป็นเวลานานจะตายหรือไม่
ตาย
ตาย
ตายตาย
ใช่มนุษย์ขาดอากาศได้เพียงไม่เกิน 4-5 นาทีเท่านั้นนะคะอาจทำให้การทำงานของ
แค่ 3 นาทีก็ตายแล้ว
ปกติ ใช่ค่ะเด็กๆยิ่งถ้าเด็กเกิดใหม่นะได้แบบออกซิเจนไม่พอนะก็จะผิดปกติไปเลยนะคะ อ้าววันนี้ปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของมนุษย์เราก็สรุปแล้วว่ามีกี่ปัจจัย
แม่เป็น
มีกี่ปัจจัย
สาม
เด็กๆมี3ปัจจัยมีอะไรบ้างคะ1คือ
อาหาร
อาหาร
อาหาร2อะไรคะ
น้ำ
น้ำ3 คือ
และอากาศ
อากาศ
อากาศเพราะนั้นที่สำคัญจำเป็นมีอาหารมีน้ำแล้วก็มีอากาศนะคะขาดได้ไหมทั้ง3อย่างนี้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะไม่ได้อ้าวเดี๋ยวเรามาดูใบงานที่1กันเลยนะคะ ใบนี้จ้าหยิบมาเลยใบงานนี้
ค่ะ
เรียนจบไปแล้วเนาะเราต้องทำได้
หนูเปิดแล้ว
เปิดร้อยยัง
เปิดแล้วหนูเปิดล้อไว้แล้ว
เตรียมดินสอเลยนะคะ ไปเฉลยใบงานกันเลยนี่ตอนที่1นะคะเขาให้เรานะคะเขียนจำเป็นต่อการดำรงชีวิตและเจริญเติบโตของมนุษย์และสัตว์สรุปแล้วทางมนุษย์และสัตว์มีปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตเหมือนกันไหมคะ
หมด
เหมือนกันเลยอ่ะอันแรกคืออะไรลูก
อาหาร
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 อาหารเขียนเลยจ้ะอาหารสำคัญอย่างไรคะอาหาร สำคัญ
อาหารทำให้ร่างกายเจริญเติบโต
ทำให้ร่างกายมี
โอ้เป๊ะเลยนี่ช่วยให้ร่างกายเจริญ
เจริญและมีพลังในการทำกิจกรรม
การเจริญเติบ
เติบโตเขียนอย่างเร็วนะคะเขียนอย่างเร็วๆเดี๋ยวมีอีกหนึ่งใบรออยู่เนอะ
ที่ฉัน
มีโน้ตชุ่ง
มีอีกหนึ่งใบรออยู่นะแล้วก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วด้วยเด็กๆเร็วไหมวันนี้เรียนเร็วเนาะ
เร็ว
เร็วเนาะ เสร็จหรือยังข้อหนึ่ง
ทะเล
นะครับ
เสร็จแล้วนะคะไปต่อข้อ2เลยนะข้อ2 ก็คือปัจจัยที่2คือ
พลัง น้ น้
น้ำ
น้ำมีความสำคัญอย่างไร
น้
จริงๆมีความ
เป็นส่วนประกอบของร่างกาย
เยอะแยะเลย
เป็นส่วนประกอบของร่างกาย
ใช่แต่ที่สำคัญสุดคือน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายนะคะไม่ว่าจะร่างกายสัตว์ร่างกายมนุษย์นะคะก็ต้องการเนาะ เขาถามเรื่องมนุษย์และสัตว์นะต่อไปข้อ3อากาศค่ะอากาศมีความสำคัญอย่างไร อากาศก็มีไว้ทำอะไรคะ
มีไว้หายใจ
มีไว้หายใจเขาจริงๆเขาถามแค่มนุษย์และสัตว์แต่กูเติมให้ด้วยว่าพืชก็ใช้อากาศทำอะไรคะ
หายใจ
พืชใช้หายใจด้วยแต่พืชก็ใช้อากาศในการสร้างอาหารด้วยเนาะกูก็เลยเติมคำว่าพืชใช้สร้างอาหารมาให้ด้วยนะคะ3ข้อเสร็จไหม ไปต่อแล้วนะ
ยังครับกำลังเขียนข้อสุดท้ายอยู่
เร็วๆเลยเขียนให้ไวเขียนให้เร็ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะถ้าไม่เสร็จไม่ทันจริงๆเดี๋ยวไปดูในคลิปย้อนหลังเนาะ
ครับ
ใครไม่ทันแคปหน้าจอเลยลูก
หนูไปดูในคลิปย้อนหลังดีกว่า
จอได้หรือไม่งั้นก็เด็กๆไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะคะเดี๋ยวจะมีเฉลยไว้ให้ในเว็บเพจนะ เดี๋ยวอีก10 นาทีสุดท้ายนะคะกูจะมาพูดถึงเรื่องใบงานนะ อ้าวโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะข้อนี้
ยังค่ะ
เออ
ไม่ทันแคปหน้าจอได้นะ
เสร็จแล้วครับ
ถ้าส่วนใหญ่เสร็จแล้วขอไปต่อเลยนะคะ ใครไม่ทันก็ถ่ายรูปไว้เลยหรือไม่ก็ไปดูย้อนหลังในเว็บเพจได้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่น่าจะเสร็จแล้วเนาะ ใครเสร็จแล้วกดไลค์ให้ดูหน่อยดิกดไลค์ ใครเสร็จแล้วกดไลค์มาหน่อย หลายคนแล้วนี่ หลายคนกดไลค์มาแล้วกดไลค์มาแล้วเต็มเลยเต็มเลย
มินน่ะ
โอเคนะคะเด็กๆขอไปต่อเลยนะ ขอไปต่อเลยนะจ๊ะ
ยังไม่ได้ทำ
เมื่อกี้บอกแล้วไงถ้ายังไม่เสร็จให้แคปหน้าจอหรือไปดูย้อนหลังนะคะถ้าส่วนใหญ่เสร็จโอ้ขอไปต่อเลยนะคะเพราะเรามีอีกหนึ่งใบงานต่ออยู่นะ
ล่างให้
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปคุณครูมีสอนห้องอื่นด้วยนะคะ อ้าวคราวนี้มาดูใบงานข้อนี้กันเขาให้ขีดถูกขีดผิดเรามาดูไปทีละข้อพร้อมๆกันแล้วตอบไปพร้อมๆกันเลยนะ ข้อที่หนึ่งค่ะอาหารช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ใช่
ถูกหรือผิด
ถูก
มาดูกันเย้ ถูกด้วยนะคะข้อต่อไป เราควรรับประทานอาหารมากๆและควรรับประทานอาหารรสจัด
ไม่
ไม่
ถูกหรือผิดคะ
ไม่
ถูกหรือผิด
ผิด
ไม่
ถูกหรือผิด ผิดใช่ไหมผิดกากบาทเลยนะถ้าผิดกากบาทนะ โอ้ถูกอ่ะตอบถูกอ่ะนี่นะคะข้อต่อไปค่ะช่วยอ่านหน่อย
เรา
ควรดื่มน้ำ
วันละประมาณ
2 ลิตรหรือ6 8
ถูก
ถูกไหมจ๊ะ ถูกนะคะถูกข้อต่อไปค่ะอ่านโจทย์เลย
สิ่งมีชีวิตต้อง
ชีวิตต้องหายใจตลอด
เวลาเพื่อนำแก๊ส
ไปใช้ในร่างกาย
ผิด
ถูกหรือผิด
ตั้งแก๊ส
ต้องเป็นแก๊ส
มันต้องเป็นแก๊สอะไรคะออกซิเจน ต่อไปข้อห้า
การหายใจทำให้ร่างกายได้รับแก๊ส
ให้ร่างกายได้รับออกซิเจน
ถูกไหม
ถูก
ถูกค่ะต่อไปค่ะข้อหกขอเสียงผู้หญิงดิมีแต่เสียงผู้ชายอ่าน ขอเสียงผู้หญิงหน่อยข้อหก
สิ่งที่จะเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ได้แก่อาหารน้ำและอากาศ
ถูกหรือผิดคะ
ถูก
ถูกต้องค่ะข้อต่อไปข้อเจ็ดค่ะลูกข้อเจ็ด
สิ่งที่ใช้วัดการเจริญเติบโตของมนุษย์
ที่ใช้วัดการเติบ
โตของมนุษย์อายุ
คืออายุและความยาวของเส้นผม
ถูกหรือผิด
ผิด
ถูกหรือผิด
ผิด
เอาอายุเส้นผมยาวยิ่งอายุเยอะหรอไม่ใช่เนาะไม่ใช่เนาะ
มันยาว ต้องมาตัด
สัตว์ควรอยู่ในที่ที่สะอาดและมีอากาศถ่ายเทสะดวก
ถูกไหมคะข้อแปด
ถูก
ถูกนะคะ ถูกด้วยข้อเก้าค่ะอ่านโจทย์เลย
อาหารเป็นแหล่ง
อาหารเป็นแหล่ง
พลังงานของ
เราควร
เลือกอาหารที่เราชอบ
ประทานอาหาร
ที่เราชอบ
ถูกหรือผิดจ๊ะ
ผิด
เลือกแต่ที่ชอบไม่ได้นะคะเช่นเขี่ยผักทิ้งอย่างนี้ไม่ได้เนาะชอบเนื้อสัตว์ไม่เอาผักนี้ไม่ได้นะข้อ10ค่ะ
การรับประทานหรือไขมันสูงเป็นประจำทำให้ร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็ง
อ่านได้พร้อมเพรียงกันมากๆพร้อมไปคนละทางพร้อมเพรียงไปคนละทางเลยนะ
ไม่หนัก
ข้อ10สุดท้ายตอบอะไรลูก
ผิด
ตอบผิดมาดูซิใช่ไหม เก่งจังเลยได้10เต็มไหมคะข้อนี้
เต็ม
โอ้10เต็มเขียนคะแนนไว้ด้วยนะ10เต็มนะคะ อ้าวนะคะวันนี้นะเรื่องปัจจัยนะคะที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของมนุษย์ก็ จบลงแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวมาพบกันครั้งหน้าในครั้งต่อไปเดี๋ยวครูจะ เฉลยอีกหนึ่งใบงานให้นะคะ